ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือ2สุโขทัยนะครับมี ISUZU TFR ปี 39 นะครับ SLX นะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power มาแนะนำกันนะครับผมหรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับผมคันนี้เป็นรถปี 39 นะครับผมป้ายทะเบียนนะครับผมป้ายทะเบียนบว 5992 นะครับ5992 เชียงใหม่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราดูตัวรถโดยรวมรอบคันก่อนนะครับผม ตัวรถโดยรวมรอบคันนะครับ มีของแต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับกันชนหน้าให้นะครับผม วิบวับเลยนะครับกันชนหน้าให้นะครับมี roll bar นะครับไว้บรรทุกลากของนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม โอเคนะครับมาในล้อแม็กเดิมๆนะครับผม ล้อแม็กเดิมๆคู่ตัวรถนะครับผมกันชนท้ายก็มีให้นะครับผมกันชนท้ายเงาๆเลยนะครับผม สีสันนะครับ 70-80% นะครับไม่มีลอกล่อนไม่แตกลายงานนะครับบางๆนะครับผมคันนี้รถทรงสวยนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ดูภายในกันนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวดู roll bar ด้วยนะครับ roll bar นะครับผมโอ้โห roll bar หนาๆนะครับ แม็ก liner ก็ไม่ช้ำเลยนะครับคันนี้ roll bar หนาๆเลยนะครับคันนี้ โอเคครับผม ดูภายในกันนิดนึงนะครับผมแผงประตูด้านขวานะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเป็นกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับผม โอเคครับเลขไมล์นะครับผม 239,000 โลนะครับผม หน้าปัดนะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับวัดรอบเรือนไมล์หรือว่า ความร้อนแล้วก็ เกณฑ์น้ำมันนะครับผม โอเค คอนโซลสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มี คราบสกปรกอะไรนะครับไม่แตกด้วยนะครับผม แผงประตูด้านซ้ายนะครับผมแผงประตูด้านซ้าย เดิมๆนะครับไม่ฉีกไม่ขาดเลยสวยๆเลยนะครับผมเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับผมเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะกำมะหยี่แน่นๆเลยนะครับผมฟองน้ำยังแน่นเลยนะครับคันนี้ภายในนะครับภายในก็เบาะก็ไม่มีฉีกขาดนะครับผมเป็นเบาะนวมนะครับสวยเลยนะครับเบาะคันนี้เบาะนวมโค้งนะครับ ผ้าหลังคาอะไรก็ ไม่ขาดนะครับผมโอเค คัสซีนะครับคัสซีสวยทั้งเส้นนะครับผมรถสายเหนือนะครับคัสซีสวยหมายเลขเครื่องคมชัดเลยนะครับผม โอเค ครับผม ยางดี4เส้นเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราดูเฟืองท้ายกันนิดนึงนะครับผม เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผม มียางอะไหล่ให้นะครับยางอะไหล่ดอกยางยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ โอเค เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับครับผม ห้องเครื่องนะครับสวยๆนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบดีนะครับผมเสียงเดินเบานะครับผม โอเคครับคานหน้าสวยๆนะครับผม มีการชอบประมุมนิดนึงนะครับ ครับผม ครับ ใหญ่ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ครับผมทดสอบนะครับ ISUZU TFR ปี 39 นะครับ SLX นะครับหรือว่าหน้าหนูนะครับผมกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับผม ทดสอบมาเรื่อยๆนะครับฟังเสียงเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับคันนี้อัตราเร่งดีโอเคครับเดี๋ยวดูแผงหน้าปัดนะครับแผงหน้าปัดวัดรอบไม้นะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับผมความร้อนหรือว่าเกณฑ์น้ำมันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองนะครับทางต่างระดับช่วงล่างนิดนึงนะครับสูงๆต่ำๆนะครับผม โอเคครับ ทางต่างระดับนะครับทางหน้านะครับเดี๋ยวลองไปพร้อม ศูนย์กันเลยนะครับผม ปล่อยมือด้วยนะครับผมปล่อยมือเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยมือนะครับทางต่างระดับนะครับผม โอเคครับถือว่าใช้ได้นะครับ ทางต่างระดับสูงๆต่ำๆช่วงล่างนะครับ หนึบแน่นนะครับไม่มีกึ่งกั้งนะครับปกตินะครับผม ใช้ได้นะครับคันนี้นะครับภายในสวยนะครับภายในสวย แผงประตูนะครับ หรือว่าจะเป็นเบาะด้านหลังนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบนะครับ การเลี้ยวเข้าโค้งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขับมือเดียวนะครับขับมือเดียวนะครับ ลองโค้งนะครับผม มองกล้องไปด้วยนะครับอาจจะไม่เนียนนะครับแต่ก็ทำได้ดีนะครับผมโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม ขับมือเดียวนะครับผมถือกล้องด้วยนะครับ เข้าโค้งอะไรก็ปกตินะครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่60นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ISUZU TFR นะครับหน้าหนูปี 39 คันนี้นะครับผมรถขับดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดนะครับผม ทรงก็หล่อๆสวยๆเลยนะครับผมหากพี่ๆสนใจนะครับหาไว้ใช้งานนะครับครบคันเลยกันชนหน้ากันชนหลัง roll bar นะครับ ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับผม คันนี้สวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเปิดราคาเลยนะครับISUZU TFR คันนี้นะครับหน้าหนู SLX ปี 39 นะครับผมเดี๋ยวไปไวนิดนึงครับเพราะว่า เริ่มมืดนะครับผม ขอเปิดราคาอยู่ที่นะครับ ISUZU TFR เปิดราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ 138,000 บาทนะครับหากพี่ๆสนใจนะครับ 085-379-2785 นะครับผมหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยครับวันนี้สวัสดีครับ